สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ เช้า หลังจากฝนตกนะคะเมื่อวานนะคะ ฝนตกเมื่อวานชุ่มฉ่ำนะคะ แต่ว่าหลักนอนน้องโชคนะคะ ดูไม่ได้เลยแฉะ ฝนตกมาได้หญ้าอ่อนนะคะ ให้ลูกชายได้กินกันนะคะ บางท่านนะคะยังไม่เข้าใจนะคะ ในการที่ยายมัด ขาน้องสองข้างนะคะ ยายก็จะขอชี้แจงอีกครั้งนะคะ ว่าน้องนี่ไม่มีพี่ควานนะคะ อยู่กับตากับยายที่อายุมากแล้วนะคะ คือตอนเช้าเอ้ยตอนกลางคืนที่หลักนอนนะคะ คือจะมัดสองขานะคะ แต่ช่วงเช้านะคะ พอไปอยู่ที่หลัก หลักตอนกลางวันก็จะผูกขาเดียวนะคะ แต่ตอนกลางคืนนี้ต้องสองขานะคะเผื่อกันหลุดนะคะ น้องหลุดไปนะก็อันตรายนะคะ ทั้งสายไฟทั้งสิ่งของนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้นะคะสำหรับตัวน้องเองเพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเองนะคะ น้องกำลังโตนะคะ เป็นหนุ่มนะคะ เป็นช้าง พลาย เราก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเขากำลังสู่วัยที่จะเจริญเติบโตนะคะ กำลังดื้อกำลังซนนะคะ แล้วก็ไม่พี่มีพี่ควานด้วยนะคะ ยังไงยายก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่ส่งให้นะคะ วันนี้ได้ยาอ่อนๆให้ลูกชายนะคะ ดูไม่ได้เลยหลักนอนแฉะหมดเลย เจ้าโชคเล่นนะคะ กินอย่างมีความสุขเลยลูกชาย เดี๋ยวไปดูสาวๆก่อนว่าสาวๆอยู่กันยังไงแฉะไหม โอ้ ดูแม่แก้วสิดินเต็มหัวเลยว่าไงสาวๆ สวัสดีแม่คำแก้วของยายเป็นไงคะ ดูสิ เห็นแต่ลูกตาเหรอ เล่นขี้ดินเหมือนเด็กน้อยเลยดู เออ วันนี้จะไปอาบน้ำแต่เช้าแล้วลูก วันช้างไทยพ่อจะพาไปอาบน้ำ อาบได้ก็ไม่ไม่ดำนะคะที่นี่นะคะเป็นดินแดงๆนะคะดินแดงๆ เป็นหินเล็กๆ ช้างทุกเชือกนะคะจะแดงๆทุกเชือกเห็นไหมคะ <laughs> ขัดยังไงนางก็จะแดงๆอยู่อย่างนี้แหละ แม่คำแก้วจะไปเที่ยวแล้ว แม่คำแก้วจะไปโชว์ความสวยนะคะวันนี้วันช้างไทยนะคะ ถ้าเป็นดารานะคะแม่คำแก้วก็ ค่าตัวสูงนะคะเพราะว่าในปางนี้มีเขาคนเดียวนะคะ <laughs> มีเขาคนเดียวที่แก่กว่าเพื่อนเพราะฉะนั้น <laughs> ค่าตัวก็จะสูงหน่อย คือแม่คำแก้วของยายนะคะเนี่ย <laughs> จะไปอาบน้ำแล้ววันนี้ตาจะพาไปอาบน้ำแต่เช้า แต่ไปโชว์ความสวยนะคะแม่แก้วเราก็ทานไม่ได้อยู่ดีนะคะเพราะว่ามีแต่ข้าวโพดกับสับปะรด แม่คำแก้วเราก็แค่ไปโชว์ความงามเฉยๆนะคะวันนี้ ไม่มีอะไรมากมาย ไปหาสาวสวยของเราดีกว่า <laughs> หุ่นยังกับนางงามเลยนะคะแม่วารีเนี่ยดูสิ วารีจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีก็ไม่เป็น สาวสวยของยายนะคะดูสิ สวัสดีค่ะไหนไหนดูดูสูงลูกกระตา ลูกกระตาแม่วารีนะคะสวยนะคะ ไหนขอมือหน่อยลูกมา ขอมือเธอหน่อยมา จะอาปากจะเอาอย่างเดียวเลยดูอาปากละโอ้ไม่มีอะไรให้กินหรอกลูก แม่ให้ตอนเช้าหมดแล้วไงสับปะรด แม่วารีไม่ค่อยจะเล่นดินเท่าไหร่นะคะไม่แฉะนะคะที่แม่วารีวันนี้ หลังจากฝนตกนะคะชุ่มฉ่ำมากมายนะคะสถานที่โดยรอบแถวนี้นะคะ นี่เป็นอ้อยของยายนะคะยายปลูกไว้ให้สาวๆ เขียวขจีเลย จะพาไปดูป่าหญ้าของยายหน่อย นี่ยายจะปลูกหญ้าไว้นะคะเวลาฉุกเฉินนะคะเวลา ตาไม่อยู่ตาไปธุระอยู่ยายคนเดียวยายก็จะได้ตัดให้น้องช้างนะคะ สวยงาม พอได้บรรเทาเพราะยายขับรถไม่เป็นนะคะที่จะออกไปข้างนอก ยายก็จะมาตัดให้น้องช้างนะคะตรงนี้ มากมายนะคะกำลังงามเลยโดนฝน นี่ยาย จะปลูกไว้นะคะ กำลังโตเลย ยายขับรถไม่เป็นยายก็ต้องปลูกไว้เวลา ตาไม่อยู่หรือไม่มีใครอยู่ยายก็จะได้ตัดให้น้องช้างได้น้องช้างจะได้ไม่อด วาลีจ๋าวันนี้จะไปโชว์ความสวยใช่ไหม วันนี้วันอะไร วันช้างไทย ทำไมไม่ประกวด ช้างสวยมั่งเนาะ เออวาลีนี้ไม่แพ้ใครเลยนะดูชิ อืมสาวสวยของแม่นี่ วาลีนะคะจะเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายนะคะตั้งแต่มาอยู่กับยายสิบสอง สิบสามปีเนี่ยนางไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อยู่ดีกินดีนะคะสองทุ่มนางก็นอนแล้ว ไม่เคยสนใจใคร กินดีอยู่ดี นะคะ เอ้ยไม่ต้องมาอ้อนแล้วแม่มีอะไรให้กินหรอกแม่จะไปแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดหลักนอนหนูนะคะ เดินตามนะคะเดินตาม ก็เคยได้กิน <laughs> อ้าอย่างเดียวเลยปากเนี่ยเนี่ยขนายของนางนะคะขนายเวลาเล่นกับแม่แก้วเลยจะทิ่มไม่มีลูกไม่มีอะไรให้กินหรอก นะ เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดหนูก่อนหลักนอนหนูก่อน จะได้ไปอาบน้ำนะคะ วันนี้ก็ยายก็ถ่ายให้ชมสาวๆกันนะคะความสวยความงามเล็กๆน้อยๆของแต่ละวันนะคะว่าทำอะไรกันมั่งไปยังไงมายังไง วันนี้ยายก็เพิ่งไปตัดหญ้ามาได้หญ้าอ่อนๆเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำกำลังใจนะคะที่ส่งให้นะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากช่องพังแม่คำแก้วของยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ